เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮัก ฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ด กับผมแอดเคนโชคพารวยก็ขอกราบสวัสดี พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสุหม่องสุแจ บ่ว่าจะเป็น พี่น้องชาวไทยทั้งสี่ภาค รวมไปฮอดท่าน ที่ดำรงชีพอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ สุขสบายอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทอง จงเป็นของทุกๆท่านนะครับ แอดเคน บ่ขอเว้าหลายยายห้าง ขอเชิญทุกๆท่าน ได้ไปสดับรับฟัง ผลคำนวณ หวย แนวทางหวยหุ้นสไตล์พิลึกนำเสนอ ตัวเลขมงคลตัวเลข สวยๆเด่นๆโดย แอดเคนโชคพารวยได้ณบัดนี้ผม กลับมื้อนี้กับผมแอดเคนโชคพารวยกะ จะได้นำ แนวทาง หวยออมสิน ร่วม ไปถึงหวยรัฐบาลไทยนะครับของงวด วันที่ สิบหก เดือนเจ็ดพศหกห้านี่นะครับ มา เป็นแนวทาง ให้พ่อแม่พี่น้องได้ พิจารณาตัดสินใจ ก่อนจะ ไปซื้อ สลากก่อนจะไปลงทุนซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็หวยออมสินนะครับ <coughs> กะมาเริ่มกัน ที่ผลคำนวณ ขอโทษนะครับ มาเริ่มกันที่ ผลคำนวณหวยออมสินนะครับงวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ดพศหกห้านะครับ แอดเคนคำนวณได้ตัวเด่น ก็คือ เด่นเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดแล้วก็เด่นศูนย์นะครับ สำหรับ สายวิ่งสายรูดกะ เตรียมจิ้มได้เลยครับเลขเจ็ดครับเลขศูนย์นะครับ น่าจะบ่พลาดนะครับ ส่วน สองตัวนะครับ แอดเคนก็ จัดเตรียมไว้ทานะครับก็คือ หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็ เจ็ดศูนย์นะครับ เลขสองตัวหวยออมสินนะครับหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนสามตัวชุดสามตัวก็ มี หนึ่ง ศูนย์เจ็ดนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใด ชอบ มัก นำแอดเคนกะ เตรียมจิ้มได้เลยนะครับ <coughs> แล้วก็ มาต่อกันด้วย ผลคำนวณ หวยรัฐบาลไทยนะครับ วันที่สิบหกเดือนเจ็ดพศหกห้านะครับ แอดเคนก็คำนวณได้ เด่น เจ็ดนะครับแล้วก็เด่นแปดนะครับเด่นเจ็ด เด่นแปดนะครับ เลขชุดสองตัวนะครับ แอดเคนเคนสรุป มาเลยนะครับ เจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดนะครับ ชุดสองตัวเจาะสองตัวนะครับเจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดนะครับ ชุดสองตัวนะครับส่วน ชุดสามตัวชุดสามตัวครับ หนึ่งเจ็ดแปดนะครับหนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็ ศูนย์เจ็ดแปดนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ชุดสองตัว เจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดนะครับ ส่วนชุดสามตัว ก็ มี หนึ่งเจ็ดแปดนะครับหนึ่งเจ็ดแปดแล้วก็ ศูนย์เจ็ดแปดนะครับ ศูนย์เจ็ดแปดนะครับ ก็ ขอให้พี่น้องทุกท่าน พิจารณาตัดสินใจเอานะครับถ้าชอบ ผลคำนวณ ของแอดเคนก็ จิ้มตามได้เลยนะครับสุดท้ายแอดเคนเคนขอให้ทุกคน โชคดีรับทรัพย์ร่ำรวยสวัสดีครับ